ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเดินทางจากวัดพุทธไทยสวรรค์นะฮะนี่คือเอ่อพระปรางวัดพุทธไทยสวรรค์เดี๋ยวเราจะไปดูเลียบแม่น้ำแล้วก็จะปั่นจักรยานกลับโฮมสเตย์นะครับจะได้รู้ว่าไกลแค่ไหนปกติเราจะข้ามเรือจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ถูกไหมฮะแต่เราวันนี้เราจะออกอีกทางหนึ่งนะฮะ นี่ครับทุกคน ปกติเราจะข้ามจากฝั่งนู้นมาที่นี่จะเห็นไหมฮะฝั่งนี้คือวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยครับ นี่ด้าน นะฮะด้านหน้า องค์พระมหากษัตริย์บูรพมหากษัตริย์ห้าพระองค์นะครับซึ่งปกติเราจะต้องข้ามเรือจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ นะครับนี่ครับเห็นกว้างๆ นะฮะแต่ฝั่งนี้ก็จะมี วัด ชัยวัฒนารามซึ่งจะอยู่ทอดนู้นนะฮะแต่เรากำลังจะกลับนะฮะไปพักโฮมสเตย์ถูกไหมฮะก็จะต้องออกจากฝั่งนี้เพราะวันนี้เราเข้าประตูนี้เราไม่ได้ข้ามเรือมาจะสังเกตว่ารีส่งรีสอร์ทริมน้ำโอ้ยคึกคักกันแต่ฝั่งนี้โฮมสเตย์โอ้ยที่พักจะจะเรียกว่าไม่เยอะ นะฮะจะอาจจะแบบว่ายังไม่เป็นที่รู้จักแหละสำหรับสำหรับผมเองเนาะแต่เรารู้จักเนี่ยซุ้มบ้านไทยโฮมสเตย์ซึ่งอยู่ไปทางวัดช้างถูกไหมฮะซึ่งมาก็จะเป็นบาดากัสบารากัสสวนอาหารอย่างเงี้ยเราก็จะรู้อยู่แค่นี้ก็เลยปั่นจักรยานจากสวนอาหารบารากัสมากิโลกว่าๆโดยปั่นจักรยานของโฮมสเตย์คันนี้นะฮะก็เดี๋ยวก็จะปั่นกลับจะได้รู้ว่ามันไม่ได้ไกลเลยอ่ะคือจากโฮมสเตย์จริงๆตรงนั้นน่าจะเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวได้อย่างสงบเงียบกลางคืนโรแมนติกมากทุกคนแต่คนส่วนใหญ่มักจะพักในเมืองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไงนึกออกมาแบบนี้แบบนี้เพราะว่าเขาไม่รู้จักแสวงหาโฮมสเตย์ที่แบบเงียบๆโรแมนติกเนี่ยเห็นไหมอยู่ฝั่งเดียวกับวัดพุทธไทยสวรรค์แต่หมาดุชิบหายวัดนี้ก็บอกให้ฮะคือแบบน่ากลัวมากมันมีติดป้ายเอาไว้ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้นะว่ามีหมาดุจริงเห็นแต่ป้ายจนวันนี้เราไปนั่งตรงข้างหลังพระพุทธไสยญาติอ่ะแล้วก็มีสองผัวเมียจูงหมาผู้หญิงจูงสี่ตัวผู้ชายจูงสองตัวเราก็นึกว่ามันจะเป็นมิตรเนาะพยายามจะถ่ายรูปผู้ชายก็ทำมือดักเอาไว้อย่าถ่ายประมาณอย่างเงี้ยเราก็เอ้าทำไมอ่ะเหมือนจะไม่เป็นมิตรกับเราหน้าตาดุดุดุยิ่งกว่าหมานี่ขออภัยต้องพูดอย่างนี้เพราะคนบางทีใส่แว่นตาดำแล้วทำท่าทางเนี่ยเหมือนกับ ไม่ไม่เป็นมิตรกับเราเพราะด้วยความที่ว่าเขาอยู่กับหมาไงแต่หมาเองคุณคุณอย่าฝึกให้มันดุสิมันดุอยู่แล้วแต่คนอย่าดุกว่ายิ่งกลายเป็นหมามันต้องกลายเป็นอย่างก็ถึงบอกบางคนเลี้ยงหมาให้ดุให้กัดคนอื่นเจ้าของมันไม่กัดไงเขาจึงบอกว่ามันมีวิธีนะสอนให้หมาดุ อันนี้คือที่พักริมเราก็กลัวมากเลยนะเมื่อกี้เลยเข็ดเลยรู้เลยว่าอ๋อสุนัขบางแก้วมันไม่เป็นมิตรจริงๆนอกจากเจ้าของของมันใครมาวัดนี้ก็ระวังเอาไว้ด้วยนะจ๊ะหมากัดไม่คุ้มนะคะนี่วัดพุทธไทยสวรรค์ที่เป็นฉากด้านในจะเป็นฉากที่ถ่ายทำละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเดี๋ยวเรากลับนะจะปั่นจักรยานนะแล้วอาจจะต้องหยุดกล้องไว้ก่อนนะฮะ นี่จากทุกคนห้าบูรพมหากษัตริย์นะพระเจ้าอู่ทองก็อยู่นี่เพราะเป็นคนสร้างวัดนี้วัดพุทธไทยสวรรค์นี่คือในหลวงรัชกาลที่สิบตรงนี้จะเป็นร้านรวงทุกคนทางออกทางเข้าอยู่ทางนี้ปกติจะนั่งเรือจากฝั่งนู้นมาแล้วมาเจอเนี่ยใครจะมาอุดหนุนร้านสวนอาลีฟเกษตรอินทรีย์จ้ะทุกคนนี่จ้ะ แม่คงแม่ค้าน่ารักมากกันเองมาก
มีกล้วย
นะจ๊ะมีก้งมีกล้วยกวนมะขามกวนหอมมะลิปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มีกล้วยกวน มะขามกวนค่ะ ค่ะปลูกเองนะคะ แล้วมีข้าวและกล้องหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
อืม อ๋อดีจังเลยท่านใครสนใจมาก็จะเนี่ยติดต่อได้ที่นี่เลยนะฮะมะขามคลุกก็มี
มีมะขามคลุก มะขามคลุกไม่มีเม็ด ค่ะ อันนี้น้ำปลาหวานเราเป็นสูตรโบราณนะคะ
น้ำปลาหวานสูตรโบราณ
ค่ะ
นะ
ชิมได้นะคะ
นะจ๊ะ ขยันจังเลยนะอืมตรงสวนสวนอาหารบารากัส
ค่ะ ค่ะ
รสมากเลยนะตรงนั้นเนี่ยผมปั่นมาจากตรงนั้นอะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไปโฮมสเตย์
ค่ะ
ตรงข้ามกับวัดช้างอะโฮมสเตย์บ้านไทยโฮมสเตย์รสมากก็ปั่นไม่ไกลไม่นึกว่าเราเนี่ยเมื่อก่อนตอนนั้นเราข้ามเรือมามาครั้งแรกเนี่ยเพื่อนพาข้ามเรือมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันจุดไหนแต่พอเราไปพักบ้านไทย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซุ้มบ้านไทยโฮมสเตย์ก็มีจักรยานมาก็เริ่มปั่นมาเรื่อยๆเราได้รู้ทางว่ามันเข้าทางนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
มันได้เห็นวิถีชีวิตบรรยากาศสวยๆเนาะ
ใช่ ค่ะ
รสมากเลยเนี่ยดูวัดพุทธไทยสวรรค์ก็เป็นวัดเก่าแก่ไง
วัดแรกของอยุธยาค่ะ
วัดแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่เพิ่งทราบแต่ว่ารู้แต่เพียงว่าพระเจ้าอู่ทองมาสร้างนี้เลยวัดนี้เลย
ท่านสร้างตรงนี้เป็นที่ประทับก่อนสร้างวังฝั่งนู้นพอสร้างเสร็จ
อ๋อ
สร้างวังวังโบราณนะคะตรงบริเวณแถวแถววัดราชบูรณะวัด
ครับ ครับครับ
ศรีสันเพชรวัดมงคลบพิตรตรงนั้นนะเป็นพระราชวัง
อืม ครับ
ท่านก็เลยปฏิสังขรณ์ที่นั่งตรงเนี้ยชื่อที่นั่งเวียงเหล็กขึ้นเอ่อไม่ใช่ตำหนักเวียงเหล็ก
ครับ ตำหนักเวียงเหล็กเหรออ๋ออ๋อ
ขึ้นเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ก็เปรียบเป็นเหมือนวัดแรกของราชการของกรุงศรีอยุธยาเพราะว่ารัชกาลที่หนึ่งของกรุงศรีอยุธยาก็คือพระเจ้าอู่ทอง
อ๋อ ครับ อืมอืม จ้ะ โอ้ยเป็นความรู้เนี่ยเลยมีหน้าถึงได้มีรูปพระเจ้าอู่ทองอยู่ตรงกลางเลย
ใช่ค่ะ
นะมีพระเจ้าตากสินองค์แรกถัดมาพระนเรศวรพระเจ้าอู่ทองแล้วก็องค์ถัดมานี้ใครนะเดี๋ยวก่อนนะ
พระเอกาทศรสค่ะ
พระเอกาทศรสแล้วก็พระจอมเกล้าทำไมพระจอมเกล้ามาอยู่ตรงนี้ด้วย
เพราะว่าตอนที่เราเสียกรุงเนี่ยวัดพุทธไทยเนี่ยเอ่อก็เหมือนกับร้างไม่มีการบูรณะจนกระทั่งรัชกาลที่สี่ท่านมาปฏิสังขรณ์วัดอ่าบูรณะขึ้นมา
อ๋อ ก็เลยมีบูรพกษัตริย์ตรงนี้แต่เมื่อกี้เข้าไปนะขอโทษหมาดุมากทำไมต้องเลี้ยงหมาขนาดนั้น
ใช่ ค่ะ เอ่อจริงๆน่ะถ้าตอนก่อนสี่โมงเย็นน่ะเขาจะให้คนเข้าค่ะเขาไม่ได้ปล่อยเหตุผลเพราะข้างในมันจะมีของมีค่ามีอะไรด้วย
เขาไม่ปล่อย อ๋อเหรอต้องใช้หมาบางแก้วดุมาก
ใช่ค่ะข้างใน ค่ะ
โอ้โอ้ผมกลัวมากผมกลัวคนที่จูงมากกว่าหมาอีก
พี่ต้องมา ค่ะ
ดูเขาดุกว่ากว่าหมาอีก
ค่ะพี่ต้องมาก่อนสี่โมงค่ะเพราะสี่โมงเอ่อพระเขาทำวัดแล้วเขาก็จะปิด
อืม เราก็กลัวไงดูเหมือนเออทำไมดูหน้าตาเขาดุจังเลยเขาทำท่าเหมือนกับแบบอย่าถ่ายรูปนะอะไรเหมือนกับกลัวหมาจะกระโจนหาเราไง
ค่ะ
โอ้แต่เขาก็ อืมยิ้มหน่อยก็ดีนะนักท่องเที่ยวจะได้ไม่ตกใจไง
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวอย่าลืมดูช่องนี้นะเดี๋ยวผมโพสต์ลงเดี๋ยวจะจดชื่อให้ช่องตะวันณรงค์นี่เดี๋ยวผมจดให้เดี๋ยวผมก็จะปั่นจะปั่นทางคืออยากให้ให้คนที่เพราะว่าช่องของผมเป็นช่องเล็กๆแล้วเราก็จะแบบว่ามีอะไรดีๆมาฝากกินอันไหนอร่อยที่พักที่ไหนดีเราก็จะมาฝากวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เห็นเส้นทางเพราะปกติคนเนี่ยจะข้ามเรือมาเนาะ
ช่อง ช่องอะไรคะพี่ ค่ะ ค่ะ
ข้ามเรือตรงนั้นเขาเรียกท่าอะไรฮะตรงนั้นก็
ถ้าข้ามหน้าโรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลอยุธยาใช่ไหมเห็นไหมผมมาตรงนั้นแล้วผมก็ไม่รู้หรอกเพื่อนพามาก็มาแล้วเราก็เห็นแล้วหลังจากนั้นเราก็หูหนวกตาบอดว่าจะมายังไงยังไม่รู้เลยอ๋อพอจนมาค้างที่ บ้านไทยโฮมสเตย์วัดตรงข้ามวัดเกาะช้างปั่นจักรยานมาอ๋อมันก็ไม่ได้ไกลจากบารากัสสวนอาหารตรงสี่แยกบ้านปากบราปากกราน
ค่ะ ใช่ นั่นร้านอาหารอิสลามทั้งหมดค่ะ
ใช่เป็นเอ่ออิสลามน่ารักมากตรงนั้น
ค่ะ
ร้านอาหารอร่อยไปกิน
ที่พิเศษของตำบลตำบลเนี้ยก็คือตำบลสำเภาล่มเนี่ย
ข้าวซอย โซเฟีย ครับ
ชื่อตำบลน่ะก็คือตรงนั้นจะเป็นเกาะ
จ้ะ
ป้อมเพชรก็คือเป็นสามเกาะเกาะฝั่งวัดพนัญเชิงฝั่งนี้คือเกาะสำเภาล่ม
อ๋อ
อีกฝั่งคือเกาะประตูชัย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนั้นก็คือเอ่อไม่ใช่เกาะประตูชัยเขาเรียกเกาะเมืองฝั่งตรงข้ามเกาะเมือง
เกาะเมือง จ้ะ
ตรงแม่น้ำที่มาเจอกันตรงนั้นคือแม่น้ำป่าสักกับเจ้าพระยามาเจอกันมันจะมีวังน้ำวนอยู่ซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยสำเภาก็มาจอดพัก
อ๋อ อ๋อ
ตรงนั้นแล้วเรือสำเภามักจะล่มตอนหน้าน้ำหลากเขาก็เลยตั้งชื่อตำบลนี้ว่าสำเภาล่ม
ครับ อ๋อสำตรงนี้เรียกสำสำเภาล่ม
ใช่ซึ่งสำเภาล่มเนี่ยจุดเด่นก็คือเป็นตำเป็นตำบลที่ เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาวิถีคนอยู่รวมกันมีทั้งคริสต์
อ๋อๆครับ คริสต์อิสลามอ
พุทธอิสลาม ค่ะตั้งแต่สมัยกืรุงศรีอยุธยาแล้วเมื่อสมัยก่อนเนี้ย
ม เออ
เอ่อข้าราชบริพารที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะอยู่รอบเกาะทั้งนอกทั้งหมดจะไม่อยู่เกาะเมืองมีแค่ชาวมุสลิมที่ชื่อเอ่อ
ๆครับ อืม
ท่านจุฬาราชมนตรีที่เอ่อสมุหนายก
อะครับ
คนแรก
อาๆอา
ท่านเฉกอมัดที่
ๆอา
สุสานท่านอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
อ๋อ อ๋อ
ตรงนั้นจะเป็นแค่ชาติเดียวเป็นมุสลิมที่อยู่ในเกาะเมืองนอกนั้นจะอยู่นอกรอบนอกก็คือจะมีเอ่อหมู่บ้านโปรตุเกส
อืม วัดโปรตุเกสว่าจะไปเออเดี๋ยวต้องไป
ใช่ ใช่ปั่นไปเนี่ยค่ะเลยไปนิดเดียวเนี่ยอยู่ตำบลเดียวกันโปรตุเกส
ไปนิดเดียวอ๋อครับ
ฝั่งตรงข้ามโปรตุเกสคนละแม่น้ำคืออยู่ฝั่งเอ่อวัดพนัญเชิงเขาเรียกเกาะวัดพนัญเชิงตรงนั้น
อ๋อเลยวัดเอ่อวบ้านโปรตุเกสไปก็วัดพนัญเชิงแล้วเหรอครับ
อยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฝั่งกัน
อ๋อเหรอต้องข้ามแม่น้ำไปคนละฝั่ง
ใช่จริงๆที่ต้องข้ามตรงวัดวัดวัดเอ่อวัดธรรมใหม่แต่ว่าตรงโปรตุเกสอะฝั่งตรงข้ามอ่ะก็คือหมู่บ้านฮอลันดากับหมู่บ้านญี่ปุ่นอยู่ติดกัน
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดผมวัดวัดวัดสำเภาล่มอ่ะมีที่ข้ามเหรอ
ค่ะ มีที่ข้ามค่ะเข้าไปข้างใน
มีที่ข้ามไป
ใช่ชื่อวัดใหม่บางกะจะวัดสำเภาล่มจะอยู่นี่ตรงนี้เขาชื่อวัดใหม่บางกะจะ
ไปวัดพนัญเชิงได้ใช่ไหม ตกลงถ้าเกิดผมจะข้ามไปไปวัดพนัญเชิงเนี่ย
วัดเชิง มีเรือ
ต้องต้องข้ามตรงไหน
พี่ปั่นเข้าไปพี่ไปตรงก่อนจะถึงโปรตุเกสมันจะมีบอกไปวัดใหม่บางกะจะตรงนั้นน่ะเข้าไปที่วัดใหม่บางกะจะจะมีเรือ
ก็จะมีท่าเรือข้ามไปวัดพนัญเชิงได้อ๋
ใช่ ใช่ถูกต้อง
โอเค
แต่ถ้าพี่จะข้ามไปเกาะเมืองพี่ก็ข้ามตรงวัดขุนพรหมก็มีเรือเหมือนกันมันจะข้ามไปได้สองเกาะเลย
อ๋อเพราะว่าผมเคยไปวัดพนัญเชิงไปนอนที่คลองสวนพลูรีสอร์ท
ค่ะ
สวยมากคลองสวนพลูดีมากน่ารักมากผมเคยเดินจากในเมืองอ่ะ
ค่ะ
ไปแล้วก็ข้ามสะพานแม่น้ำป่าสักตรงสะพานปรีดีธำรงแล้วก็เลี้ยวไปทางวัดเกาะวัดกล้วยวัดเกาะแก้ว
ค่ะ ค่ะวัดกล้วย ค่ะ
แสดงว่ามันอยู่ฝั่งนู้น
ถูก
ฮันแสดงว่าถ้าคนผมจะไปฝั่งนี้เนี่ยผมต้องข้ามเรือตรงวัดบางกระจะใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ข้ามเรือตรงนั้นก็ปั่นไปอีกหน่อยก็เป็นสะพานเลยตรงหมู่บ้านโปรตุเกสไปจะเป็นสะพานพอขึ้นสะพานปั๊บเราลงสะพานมันจะมีสะพานสองสะพานคือสะพานข้ามแม่น้ำกับสะพานข้ามทางรถไฟ
อ่า
พี่ลงแค่สะพานข้ามแม่น้ำแล้วพี่ก็ยูเทิร์นใต้สะพานพี่ก็สามารถไปวัดเชิงได้ไปหมู่บ้านฮอลันดาหมู่บ้านญี่ปุ่นได้
นั่นแหละผมอยากไปสองหมู่บ้านนั้นมากเลยแต่ว่าที่แน่ๆวันนี้ผมไม่มีเวลาแต่ไปวัดโปรตุเกสไปอีกนิดเดียวตรงนี้น่าจะใกล้กว่าเพราะว่าเคยไปจากตรงนู้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คลองสวนพลูรีสอร์ทก็ผ่านวัดพนัญเชิงก็เลย
ค่ะ
จะได้นึกออกว่าอ๋อข้ามจากตรงนี้ไปตรงไหนตรงนั้นได้เออพี่เก่งจังเลยรู้หมดเลยละเอียดเนี่ยคน
ค่ะ ค่ะ
คนเนาะในพื้นที่เก่งมากๆเลยแล้วก็ดูสิใครมาอุดหนุนเนาะเดี๋ยวจะจดชื่อช่องให้พี่ติดตามนะผมก็จะเอาอะไรดีๆมาฝากแบบนี้เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานเดี๋ยวจะมืดซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะโชคดีนะคะจะเก็บเหมือนกันค่ะเพราะเย็นแล้ว
นี่จ้า ขอบคุณมากๆเลยใช่เย็นแล้วด้วยนะฮะได้เดี๋ยวจะปั่นไปบารากัสเดี๋ยวต้องปั่นไปบ้านโปรตุเกสไม่ไกลเนาะจากโปรตุเกสไม่ไกลนิดเดียว
จ้า ค่ะ ค่ะ อาหาร เอ่อไปก็ประมาณสักห้าร้อยเมตร
โอเคใกล้ๆอืม
ห้าร้อยเมตรไม่ อาจจะ สิบห้าถึงร้อยเมตร
เพราะว่าตอนแรกผมปั่นมาจากบ้านบารากัสสวนอาหารเนี่ยผมนึกว่าจะไกลกว่านี้ปรากฏอ้าวปั่นๆอ้าว
นิดเดียวเองค่ะ
นิดเดียวเองก็ถึงวัดพุทธไทยสวรรค์งดงามมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้รู้ทางดูสวยๆเหลืองอร่ามพระอาทิตย์ดูสิพระอาทิตย์ตกสัมผัสเนาะ
ค่ะ
สวยมากเลย นะฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาเมมมันจะเต็มแล้วทุกคน
ค่ะ ค่ะ
งั้นโพสต์ก่อนนะครับ